วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ระบบไฟส่องสว่างของเบนซ์นะครับ พื้นฐานนะครับ ก็ โดยทั่วไปรุ่น A Class C Class GLA หรือว่าที่เป็นเบ้าไฟแบบเนี้ย ก็ พื้นฐานของไฟใช้งานยังไง บางคนได้รถมายังใช้ไม่หมดทุกอันเลย หรือบางคนก็ยังไม่เข้าใจอะไรยังไอ้ตรงนี้คืออะไรตรงนั้นคืออะไร คือรถบรรรุ่นตัวปรับจะไม่เหมือนกันครับ แต่พื้นฐานจะเป็นแบบนี้ โอเค ก็เรามาเริ่มกันตรง auto แล้วกัน ผมจะอธิบายโหมด 2 โหมดนะครับ ตอนกลางวัน กับกลางคืน มันจะต่างกันยังไง ในแต่ละปุ่ม ถ้าเป็น auto เราพูดถึงโหมดกลางวันก่อน auto นะครับ ในโหมดกลางวันเนี่ยก็คือว่า ตัว Daylight Daytime จะทำงาน ตลอดเวลาก็คือไฟ Daylight ถ้าเป็นรุ่นไฟหลอดฮาโลเจนก็จะเป็น Daylight ตัวในนะครับ ถ้าเป็น LED ก็จะเป็น Daylight LED เส้นทำงานตลอด ถ้าเกิดว่า เจอที่มืด ตัวเซ็นเซอร์จับแสงก็จะส่งให้เขาเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ สลับไปเปิดไฟหน้า โอเคครับนี่คือตัว auto แล้วก็ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นไฟหรี่ force ไฟหรี่ก็คือ ตัว Daylight อะครับ Daylight แล้วก็บวกไฟท้าย อันนี้นะ กลางวัน Daylight บวกไฟท้าย โอเค ส่วนอันนี้ กลางวัน Daylight บวกไฟท้าย แต่เมื่อเจอที่มืดหรือลอดใต้อุโมงค์หรือใต้ตึกครับ ไฟ main จะไม่ทำงาน ก็คือยังไงก็แค่ไฟหรี่กับไฟท้าย Daylight กับไฟท้าย โอเคครับ ส่วนอันนี้ ก็คือเปิดไฟหน้า force เปิดไฟหน้าตลอด โอเคครับ ส่วนอันนี้ต่างกันยังไง อันนี้นี่ก็คือจะเป็น ไฟสำหรับจอดนะครับ ฉุกเฉิน เราอยากจะให้ไฟติดข้างไหน ถ้าเราอยากจะซ่อมรถจอดฉุกเฉินนะครับ และเราชิดซ้าย เราอยากให้ไฟติดข้างขวาดวงเดียว เราก็ปรับเป็นหนึ่งที แต่ถ้าเราแบบว่าถ้ารถยุโรปอะเลนเขาจะอยู่ ข้างขวาใช่ไหมครับ เวลาเขาจอดชิดเนี่ย เขาจะต้องชิดขวา เพราะนั้นเนี่ยเขาจะต้อง on ไฟข้างซ้ายไว้ เขาก็จะปรับมา on ไฟข้างซ้าย เนี่ยครับ โอเค คราวนี้เราก็ ตัวกลางวันตัวนี้ก็คือข้างขวาจะเป็น ตัวยกไฟสูงต่ำ ก็บางรุ่นจะไม่ใช่อย่างนี้ คล้ายๆกัน ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกครับ ก็เราสามารถ force ไฟตัดหมอกได้ แต่โหมดจะต้องเป็น auto มันถึงจะกดได้ อันนี้ไม่ได้สตาร์ทเครื่อง โอเคครับ ถ้าไฟหน้าไม่ on ตัวนี้จะเปิดไม่ได้ ส่วนเอฟเฟกของไฟ ตัวตัดหมอกก็คือ ไฟข้างหลัง จะมีตัวไฟตัดหมอกเพิ่มขึ้นอีกดวงหนึ่ง แค่ดวงเดียวครับไม่ได้ขาดนะครับแต่เขาดีไซน์มาว่าไฟตัดหมอกท้ายให้ติดแค่ดวงเดียว เพื่อให้แยกระหว่างไฟเบรก กับไฟตัดหมอกเพราะถ้าเกิดว่าไฟท้ายของไฟตัดหมอกอ่ะมันติด2ดวง ก็จะมองไม่ออกว่าเฮ้ยอันนี้คือเบรกหรือไฟตัดหมอก มันจะแยกหลอดกัน โอเคครับนี่คือในโหมดกลางวัน คราวนี้ผมกลับมา ที่โหมดตอนล็อกรถนะครับ ระบบไฟตอนล็อกรถต่างกันยังไง ก็คือถ้าเกิดเราปรับที่โหมดนี้ ดับเครื่องล็อกรถไฟไม่ดับครับไฟหรี่หน้าหลังจะติดตลอดเวลา ถ้าอันนี้ ไฟจะติดข้างใดข้างหนึ่ง โอเคครับ ส่วนออโต้นะครับ ถ้าอยู่ในที่แจ้งล็อกรถไฟยังไงก็ไม่ติด โอเคนะครับ นี่คือโหมดตอนล็อกรถนะครับตอนเราจะจอดรถเก็บเหมือนเราถึงที่หมายแล้วเราต้องจอดลงรถ ถ้าโหมดนี้ตอนจอดรถไฟกลางวันนะครับไฟจะไม่ติด แต่ถ้ากลางคืน จอดในห้างหรือว่าที่อับแสงนะครับตัวเซนเซอร์จะแจ้งว่า โอเคคุณจะต้องติดไฟอัตโนมัติตอนที่คุณเข้าลาน คือก่อนจะจอดไฟมันติดอยู่ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรากดล็อกรถ เอ๊ะทำไมไฟเราไม่ดับ บางคนก็เฮ้ยพยายามจะไปกดล็อกมันเลยมันใหม่ เบนซ์เขาจะมี delay เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลนะครับคุณเดินไปเลย ถ้าคุณอยู่ในโหมดนี้คุณล็อกรถ อยู่ใต้อาคารหรือว่าในห้างเดี๋ยวเขาจะค่อยๆดับเองใช้เวลาประมาณสัก ไม่กี่วิแต่ก็ ถ้ายืนมองก็มองพักใหญ่อยู่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย ยังไม่เข้าใจระบบคอนโซลไฟอย่างเงี้ย ยังงงเฮ้ย มันผิดปกติหรือเปล่าประมาณนี้ถูกหรือเปล่านี่พื้นฐานครับฟังก์ชันพื้นฐานในหน้าคอนโซลไฟแบบนี้ โอเคก็ อย่างน้อยก็อาจจะเป็นข้อมูลให้ สำหรับท่านที่แบบยังงงระบบไฟหรือว่า ใช้มานานแล้วแต่ยังไม่คุ้นเลยว่าเฮ้ยไอ้ที่ฉันใช้อยู่เนี่ยมันเสียหรือเปล่าหรือว่าฉันยังไม่เข้าใจบางปุ่มครับ ก็สำหรับ ก็ ใครที่ รู้แล้วหรือว่าคอนโซลแบบที่มากกว่านี้อะไรก็แชร์เพิ่มเข้ามาได้ครับขอบคุณมากครับ ในโหมดกลางคืน ก็คือ ตัวนี้ ออโต้ครับในโหมดกลางคืน ก็ ไฟจะติดเลย ก็คือไฟตัว main แล้วก็ ไฟหลังจะติด อัตโนมัติอยู่แล้วไม่มีแบบแค่หรี่ ถ้าเรากลางคืนเราอยากจะ force หรี่ครับเราก็ต้องเปิดอันนี้ โอเคครับมันจะแค่หน้ากับหลัง ไฟหรี่ อันนี้เหมือนเดิม จอดถ้าขับอยู่จะไม่ติดนะครับ ไฟจะถูกปิดทั้งหมด ไฟ daytime ไฟอะไรจะถูกปิด แต่เมื่อจอดเมื่อไหร่ดับเครื่องจะติดแค่ข้างเดียว ขึ้นอยู่ว่าเราจะตั้งว่าให้ติดขวาติดซ้าย ในโหมดกลางวันถ้าเราปรับตรงนี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปนะโหมดกลางวันนะ ถ้าเราปรับตรงนี้ ไฟจะไม่ติดเลย หน้าหลังจะไม่ติดเลย โอเค ไฟตัดหมอกเหมือนกัน เราต้องเปิดก่อน ไฟตัดหมอกถึงจะกดได้ โอเคครับ ก็โดยทั่วไประบบไฟที่หลายท่านสงสัยจะงง อ่ะ คราวนี้